สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วกับเซียนสุภาษามากับเว็บกีฬาที่มั่นคง ที่สุดในตอนนี้ต้อง FAFA855 นะครับ หรือ add ไลน์ add ไลน์แปดห้าห้า Bet นะครับ มีหมดนะครับ กีฬาก็ดี คาสิโนก็ดี สล็อตก็ดี หวยไทยหวยฮานอย ในเว็บเดียวครบทุกวงจรต้อง FAFA855 Bet นะครับ อ่า วันนี้ผมก็จะมาเล่นคาสิโนเหมือนเดิมนะครับ มันไม่บวกเสมอไปนะครับ เวลาแพ้ผมก็แพ้นะครับ แต่ไม่มีใครเห็นนะครับ ต้องยอมรับไม่ได้ เวลาแพ้ต้องยอมรับไม่ได้ ไม่ไม่ใช่รู้จักแต่คำว่าชนะนะครับ มันก็แพ้นะครับ มันก็แพ้เป็นเป็นเหมือนกันนะครับ เพราะการพนันนะครับ การพนันคุณต้องยอมรับไม่ได้ เวลาคุณแพ้นะครับ
Purchase your tracks today.
โปรโมชั่นของเขาก็มากมายนะครับ มากมายต้อง FAFA855 Bet FAFA855 นะครับ หรือ add ไลน์ที่อยู่อยู่หน้าจอนะครับ add ไลน์ FAFA855 Bet นะครับ ลอตเตอรี่ฮะเขาคืนเปอร์เซ็นต์ก็เยอะนะครับ ตั้งตัวเลขสล็อตคืนเปอร์เซ็นต์เยอะ คืน คืนโบนคืนคืนโบนัสทุกสัปดาห์นะครับ คืนค่าคอมทุกสัปดาห์นะครับ คืนยอดเสียยอดอะไรคืนหมดนะครับ ต้อง FAFA855 นะครับ เอาวันนี้ไปดูกันว่าผมจะมีทุนอยู่ สองพัน บาทนะครับ ผมจะบวกหรือว่าผมจะลบไปดูกัน ไม่ใช่ คุณต้องรู้จักคำว่าแพ้ได้กฎเหล็กของผมก็คือ เล่นไม่เกินสามไม้นะครับ ไม่เกินสามไม้ หรือจะมากสุดไม่เกินหกไม้ ถ้าผมมานะครับ แล้วพอเข้าไปถึงถ้าติดได้ติดตามผมมา ผมจะเลือกห้องที่ไพ่ออกไปเยอะแล้วนะครับไพ่ออกไปเยอะพอสมควรคือประมาณครึ่งนึงครับ ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับนะครับ ผมมีทุนอยู่ สองพัน บาทนะครับ
Purchase your tracks today.
เมื่อวานผมเมื่อวานผมแพ้นะครับ ไม่ใช่ว่าผมโลกสวยนะครับ แพ้ก็คือแพ้นะครับ มันก็ต้องยอมรับไปได้นะครับ การพนันมีแพ้มีชนะนะครับ ไปดูกันวันนี้ว่าไปดูกันว่าจะบวกหรือว่าจะลบผมมีทุนอยู่ สองพัน บาทนะครับ อ่ะไปดูกันไปดูกันนะครับ คาสิโนผมแนะนำเลยว่าการันตีเลยครับ FAFA855 คาสิโนก็แน่จริงๆนะครับ ผมเล่นบอลกับเว็บนี้มานานนะครับ ผมเล่นบอลแต่ผมมาเปลี่ยนเป็นคาสิโนผมว่ามันเร็วแน่นอนนะครับ ยอดไอยอดคือยอดเสียเยอะ กับ FAFA855 นะครับ หรือ add ไลน์แปดห้าแปดห้า Bet นะครับ ฟาฟาหรือ add ไลน์ FAFA855 Bet หรือ add ไลน์ FAFA855 Bet นะครับนะครับ
Purchase your tracks today.
ขออภัยครับ อ่ะพอเข้ามาถึงก็ดูห้องที่ไพ่ออกไปพอสมควรแล้วนะครับ ดูว่าห้องที่ไพ่ไปออกไปพอสมควรแล้วนะครับคนที่ตามผมอยู่ หรือชมคลิปผมนะครับ จะรู้ว่าผมจะพูดอย่างนี้นะครับ ไปดูกันครับ เดี๋ยวผมเลือกห้องก่อนนะครับใจเย็นครับ การเล่นบาคาร่าคุณต้องใจเย็นกฎเหล็กของผมก็คือ กฎเหล็กของผมก็คือ สามไม้ก็ต้องเลิกแพ้ชนะต้องเลิกคุณคิดเอาเองชนะร้อยกับแพ้ร้อยคุณเลือกอะไรนะครับผมให้คุณคิดเท่านั้นพอ แพ้ร้อยกับชนะร้อยคุณเลือกอะไร นะครับ กฎเหล็กของผมคือเล่นสามไม้ต้องเลิกตั้งไว้สี่ไม้ต้องเลิกไม่ใช่ว่าเล่น เล่นตั้งแต่เช้ายันเย็นไม่ไม่ไม่ชนะหรอกครับ อ่ะถ้าเล่นอ่ะหัวตอนเช้าเข้ามาชนะอ่ะสามสองร้อยอ่ะ ตอนเที่ยงเข้าไปสักดิสักแป๊บอ่ะสักสามสองสามไม้อ่ะ ชนะอ่ะ ชนะอีกอ่ะแพ้ร้อยก็ยอมรับไปตอนเที่ยงอ่ะตอนเย็นอีกไม่ใช่ว่าเฝ้าทั้งวันไม่ได้นะครับ ผมก็เข้าตรงนี้นะครับ
Purchase your tracks today.
อ่ะเราไปดูกันนะครับผมมีทุนอยู่ สองพัน บาทนะครับ ผมว่าผมก็บอกแล้วว่า นี่มันออก banker banker นะครับตาตะกี้ banker นี่มา player นะครับ player เบง player แล้ว banker มันเป็นมันสลับปิงปองนะครับ ไม้ผมจะเล่นสามไม้เลิกนะครับผมจะเล่นสามไม้เลิกดูดูสถิติด้วยนะครับดูสถิติด้วยมันออกเสมอ player player แล้วก็มา player แล้วก็มาตัด banker นะครับ ตอนนี้ผมไม่ทันนะ banker มันออก banker สองนะครับ banker สอง ผมว่าตอนนี้มันน่าจะไปตัดไปที่ player หรือว่า มันไม่ขึ้นเสมอ อ่ะมาที่หนึ่งนะครับ มาที่หนึ่งห้าร้อยบาทนะครับถ้าเทงเสมอนะครับเทงเสมอเทงเทงร้อยได้ร้อยห้าสิบบาทนะครับ มันสามต่อครับ มันมีมันมีแทงคู่ได้หมดนะครับแทงคู่แทงอะไรได้หมดนะครับ
Purchase your tracks today.
อ้าวไหนอ่ะ ใจเย็นนะครับ อ่ะ รีเลย์มันรันอีกแล้วครับนี่ Wi-Fi โอ้ ใจเย็นนะครับ ต้องใจเย็นๆ ถ้าใจร้อนผมแนะนำอย่าเล่นนะครับบาคาร่ามันได้เร็วเสียเร็ว ยิ่งคุณถ้ามีครอบครัวอีกผมบอก ไม่ได้นะครับอันตรายนะครับบาคาร่า เอาแล้วไพ่ออกอะไร banker ชนะเฉย อ้าวเริ่มมั่วแล้วนะครับ ผม top นะครับตานี้ผม top นะครับ
Purchase your tracks today.
ผมท็อปนะครับ ขออภัยครับตาเลขไพ่มันไม่ออกรู้ออกยังไงครับผมไม่เห็นไพ่ ขออภัยนะครับขออภัยนะครับ นี่ผมท็อปนะครับ ผมแพ้เฉยมาเลยผมไม่ทันรู้ว่าพายออกพายออกอะไร มาดิ โอ้ มาดิ มาดิ เปิดดิ อ่ะชนะนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าไพ่ออกอะไรนะครับ นี่ Wi-Fi นี่ดูนี่ครับ Wi-Fi ผมก็เต็มนะครับ อ่ะ ได้อีกไม้นึง อ่ะมาที่สามครับมาที่สาม ผมไม่จับเขาไม่ถูกเลยนะครับ <laughs> ไพ่ฐานี้เอานะครับถ้าเว็บดีเว็บเว็บตอนนี้ที่มาตอนนี้ที่มาในที่สุดก็ฟาฟาแปดห้านะครับหรือ add ไลน์ฟาฟาแปดห้าเป็นหน้าจอนะครับหน้าจอมีอยู่นะครับ add มาได้เลยครับ add มาเลยนะครับรออะไรอยู่ add มาเลยนะครับฟาฟาแปดห้าห้า แปดห้านะครับ หรือ add ไลน์ไฟแปดฟาฟาฟาแปดห้าเบ็ดนะครับ อ่ะ นี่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 ผม Wi-Fi มันเต็มนะครับ มันแปลกครับ ผมแพ้ชนะอ้าวอ้าวผมบวกนะครับผมบวก ผมบวกก็เปล่าผมยัง
Purchase your tracks today.
สองพัน อ้าวผมเลิกนะครับผมเลิก ผมเลิกนะครับ อ่ะผมบวกเก้าร้อย เก้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับ ใครอยากใครสนใจใครอยากมันเหมือนผมใครอยากสนใจเหมือนผมนะครับ เว็บเดียวจบครบทุกวงจรต้องฟาฟาแปดห้าห้านะครับหรือ add ไลน์ฟาฟาแปดห้าห้าเบ็ดนะครับย้ำหรือ add ไลน์ฟาฟาแปดห้าห้าเบ็ดนะครับ add ไลน์แปด add ไลน์ฟาฟาแปดห้าเบ็ด add ไลน์ฟาฟาแปดห้าห้าเบ็ดนะครับเว็บเดียวครบทุกวงจรฝากถอนไม่เกินสามนาทีถ้าคุณถอนเงินไม่ได้กับเว็บนี้มาเอามาเอาเงินที่ช่องผมนะครับหากสนใจ add ไลน์ที่อยู่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับหรือคลิกลิงก์ใต้คลิปที่ผมเล่นก็ได้ตะกี้นะครับมันบอกมีบอกอยู่นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วมาพบกันในแล้วมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ